ฮาดาลาโบ นมเปรี้ยวไพเก้นโปร 5 กลิ่นแอปเปิล
Six pack some more.
อยากจะมีรูปร่างดี อยากจะมีสุขภาพดีไม่ใช่หลับฝันแล้วก็ตื่นมาจะได้นะคะคุณมันก็ต้องลงมือทำ2 นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์ค่ะ2 นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์วันนี้นะคะ อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากค่ะ ถ้าบ้านคุณมีเก้าอี้ก็นั่นแหละค่ะจบเลยนะคะ ใช้ได้ วันนี้เราจะมาบริหารส่วนก้นหรือสะโพกของเรานั่นเองนะคะ ให้มันแบบว่าเด้งดึงเต่งตึงนะคะ ไม่แบบว่าหย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็ได้บริเวณหลังด้วยนะคะ ง่ายๆค่ะคุณคะมีเก้าอี้ใช่ไหมคะ ยืนปุ๊บยืนตรงเท้าชิดกันปุ๊บจับเก้าอี้เอาเบาๆแค่แตะนะคะ แล้วคุณก็ย่อตัวลงไปค่อยๆค่ะ ค่อยๆย่อหลังตรงนะคะ ย่อลงไปย่อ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 ไปให้ลึก แล้วเวลาขึ้น เอาส้นเท้าดันค่ะ ไม่ต้องเข่าตึงนะคะ แล้วย่อลงไปใหม่ ฮึบแล้วขึ้นหลังตึง พร้อมหายใจออกลงใหม่ ลุกขึ้น เนี่ยค่ะทำไปนะคะเซตละ15 ครั้ง ทำไปสัก3 เซตรู้เรื่อง ขึ้น ทำค่ะ